สวัสดีครับโคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้ทำการจัดส่งโรตารี่ เอส ที อาร์ หนึ่งแปดห้าสี่ เอ็กซ์ อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ตัวนี้ทำการจัดไฟแนนซ์นะครับที่สินเชื่อศักดิ์สยามนะครับสาขาอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี ท่านใดสนใจจัดไฟแนนซ์นะครับเชิญได้ที่ บริษัทศักดิ์สยามนะครับทั่วประเทศนะครับ นะครับเบอร์โทรร้านเราศูนย์แปดสามหนึ่งสองเก้าสี่สองห้าศูนย์แปดศูนย์สองศูนย์หนึ่งสามหนึ่งห้าหกนะครับ ร้านเราตั้งอยู่ที่ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้ทำการจัดส่ง คุณพี่อนุรักษ์อินสว่างนะครับ อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ โรตารี่ของเราเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดจะมีตาแมว นะครับดู จุกก็จะเป็นเกลียวนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เบอร์โทรเรานะครับเพจ Facebook นะครับ YouTube เบอร์โทรนะครับ ครับชื่อร้านเราโคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์นะครับตัวนี้เป็นรุ่น หนึ่งแปดห้าสี่ เอ็กซ์ Predator นะครับเหมาะกับรถไถทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ร้านเรานะครับมีบริการ นะครับเสริมเจาะหัวจระบีให้นะครับใส่น้ำมันให้เจาะหัวจระบีให้นะครับ ที่สำคัญรับประกันหนึ่งปีจากบริษัทนะครับ รับประกันหนึ่งปีเบอร์โทรบริษัทตามนี้นะครับ นะครับแถมสลากแถมครบสามนะครับมียอยแถม
ทางร้านเราจะใส่หัวอัดจาระบีให้นะครับ รับประกันคุณภาพหนึ่งปีครับ อันนี้เบอร์โทรบริษัทครับ มีอะไรเสียหายติดต่อไปเลยครับ อันนี้จัดส่งโดยช่างตุลนะครับ มากับพ่อกับแม่นะครับ ใช้ได้กับรถไถทุกรุ่นเลยนะครับ แล้วขอขอบคุณคุณลูกค้าเป็นอย่างสูงนะครับ